มีบางกรณีนะครับที่เวลาผมสอนเนี่ยผมอยากที่จะให้สไลด์นะครับปรากฏขึ้นบนหน้าจอ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากที่จะสลับไปยังโปรแกรมอย่างอื่นนะครับที่ผมอาจจะอยากโชว์นักศึกษาด้วยพร้อมๆกัน ซึ่งตัวสไลด์เองเนี่ยผมก็อยากที่จะควบคุมผ่าน iPad เพราะว่าผมก็สามารถที่จะขีดเขียนนะครับได้โดยใช้ตัวโปรแกรม iPad ซึ่งจะค่อนข้างสะดวกสบายกว่า นะครับปรับเปลี่ยนสไลด์อะไรก็ขอให้มันเป็นเป็นตัว iPad แต่ว่าหน้าจอนี้ที่ถ่ายทอดให้กับผู้เข้าร่วมประชุม Zoom เนี่ยก็อยากให้มีโปรแกรมอย่างอื่นนะครับอยู่บนตัว จอด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมมักจะใช้สอนเรื่องของการเขียนโปรแกรม ในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับฉะนั้นถ้าสามารถโชว์ทั้งสองอย่างได้นะครับมันก็จะช่วยให้สาธิตหลักการได้ดีขึ้น ซึ่งวิธีการที่ผมเลือกใช้นะครับในเคสนี้เนี่ยก็คือผมหาโปรแกรมนะครับที่สามารถที่จะสะท้อนหน้าจอของ iPad เข้ามาเป็นหน้าต่างหนึ่งของตัวคอมพิวเตอร์ผมได้ นะครับซึ่งมีหลายตัวให้เลือกใช้นะครับแต่ตัวที่ผมเอามาโชว์ในที่นี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Mirroring สามหกศูนย์ ครับก็เมื่อติดตั้งแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับก็ไม่ต้อง config อะไรเลยนะครับแค่เปิดขึ้นมาเฉยๆบนตัว iPad นะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะ เข้าไปสะท้อนหน้าจอขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์ได้เลย เงื่อนไขก็คือคอมพิวเตอร์กับ iPad ต้องต่อ Wi-Fi วงเดียวกัน อาจารย์ก็มาเลือกที่ ตัวเลือกด้านบนขวานะครับลูบลงมาแล้วก็มากดที่ตรง Screen Mirroring ที่เป็นสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับ ซ้อนกันอยู่ เสร็จแล้วก็เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็เลือกชื่อคอมพิวเตอร์ของอาจารย์ ในที่นี้ของผมชื่อว่า เอ็น ยู ซี ของอาจารย์อาจจะเป็นชื่ออื่น แล้วก็กด Start Mirroring นะครับก็จะทำให้ทุกสิ่งที่อยู่บนหน้าจอ iPad ของอาจารย์เนี่ยถูกสะท้อนขึ้นมาในเป็น Windows หนึ่งนะครับของเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้ว เวลาเข้าโปรแกรม Zoom นะครับ เวลาอาจารย์แชร์หน้าจอก็เลือกแชร์ทั้ง Desktop เนาะแชร์ทั้งสกรีนเลย ก็จะเห็นนะครับหน้าต่างทั้งหมดที่อาจารย์ต้องการ นะครับ โดยอาจารย์อาจจะเลือก Maximize นะครับในขณะที่สอน อส่วนที่เป็น PowerPoint นะครับ เช่นผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับอาจารย์อาจจะอยาก Maximize ในช่วงที่กำลังสอนหลักครับหลักการอยู่เนาะอาจารย์ก็ขีดก็เขียนไปนะครับได้ เปลี่ยนสไลด์ได้ ถ้าอาจารย์ Minimize นะครับหน้าตานี้นะครับอาจารย์ก็สามารถสลับมาโชว์ตัวอย่างในโปรแกรมนะครับอย่างอื่นได้ ก็เป็นวิธีการที่ทำได้ไม่ยากเลยครับ